กินนมก่อนนอนแล้วกัน
นี่
สาวเช็ค
สาวเช็คนม
เออ
ยัง
ไม่
ศึกษาใหม่
นมไม่มี ไม่ตรวจ
ไม่ตรวจนะศึกษาใหม่
ไม่ตรวจไม่เป็นไรหรอก หนูเคยตรวจแล้ว
เขาประกาศรอบล่าสุดแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะ หนูไม่อยากเจาะเลือด
เนทกินเพิ่มนมเหรอ
หาอะไรให้ตรวจ
คะ
กินเพิ่มนมเหรอ
กินนมกินนม
เพิ่มได้
โอ้ยกินขวดแค่นี้ไม่เพิ่มหรอก
หนูต้องหูบเอาใช่ไหมทั้งแกลลอน
ไม่กินเสร็จแล้วก็ป๋องยาแทน
กินเสร็จนมยังไม่ทันเรียงตัวเลย
ไม่ทำไมชอบพูดเรื่องนี้ว่าเกรงใจน้องมั่งมันจะทำอะไรได้นอกจากไปทำเพิ่ม มันเป็นเรื่องธรรมชาติเข้าใจป่ะ
ลงโทษ
แม่เน
แม่เนสแม่
แม่ทำอะไรนะ
แม่นอน
แม่เขาสุภาพ
จะสตาร์ทรถให้แล้วเนี่ย
เนี่ยดกนี้ไม่ดีนะลูกเสียภาพลักษณ์นะ
เฮ้ยกระป๋องยังอยู่ป่ะพี่บอล
อะไรอยู่กับพี่บ้าง
น้ำเปล่าปะ
บอกเลยเหรอ
อ๋อแม่ปลดล็อกให้อยู่
ให้เหรอให้เหรอคะ
ค่ะ
เอาไปเถอะ
เอาเหรอ
อืมล้าง
ล้างปาก
แล้วไม่คือประเด็นคือทิ้งด้วย
อ่ะทิ้งไงด้วย
โอเคโอ๊ยเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน
กลับกลับไปกลับกลับ
บ๊ายบายบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ เจอกันวัน
พฤหัส
ไปเลยครับ
ไอ้ทีมเราทันไหมเนี่ย
แล้วก็
เป็นเน่า
พี่บอลก่อน
แล้วก็ไม่เจอแล้ว
เออแล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ไง
ก็สุกไม่มี